ดอกไม้เก็บไว้ใต้หมอนเข้านอนหลับตาฝันดี หัวใจเล็กๆดวงนี้ เก็บความดีเอาไว้มากมาย ลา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 
ดอกไม้ ใต้หมอน ดอกไม้ ใต้หมอน
สวัสดีค่ะ พบกับพี่อิงและรายการดอกไม้ใต้หมอน รายการที่จะพาน้องๆไปทำความดีในทุกรูปแบบเลยค่ะ เวลาน้องๆเนี่ยเห็นต้นไม้รู้สึกกันยังไงบ้างคะสำหรับพี่อิงแล้วนะคะ นอกจากความสวยงามและความร่มรื่นแล้วเนี่ยต้นไม้ค่ะยังให้ออกซิเจนนะคะทำให้เราหายใจได้สดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะคะ ถ้าเกิดเราทุกๆคนเนี่ยมาช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะ โลกโตๆใบนี้คงน่าอยู่มากขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
และน้องที่จะมาปฏิบัติการทำความดีในวันนี้ก็คือ น้องรอมฎอนครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวุฒิพงษ์ละเลิกสุขชื่อเล่นชื่อละมาดอนชั้นป .1/2 โรงเรียนพิทยาพัฒน์ศึกษาผมเป็นหัวหน้าห้องด้วยครับ
เห็นเมื่อกี้คุณย่าบอกว่าปลูกต้นหอมไว้ ครับ พาพี่ไปดูหน่อยได้ไหมคะ อยู่ไหนอยู่ไหน ไหน ไปเลยเดินไปดูเดินไปดู นี่ปลูกมานานเท่าไหร่แล้วคะ
จำไม่ได้ครับ
ถึงเดือนไหมเนี่ย
ถึงครับ
ถึงเดือนเหรอทำไมอยู่ดีถึงมาปลูกต้นหอมครับ
มันชอบครับ
ปลูกแล้วกินด้วยหรือเปล่า
ไม่ค่อยชอบกิน
อ้าวจะปลูกไว้ทำอะไรอ่ะ
ปลูกไว้ดู
ปลูกไว้ดูแบบว่าความเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูการพัฒนาการเจริญเติบโตของต้นไม้นี่เหรอครับ
ครับ
แล้วทำไมถึงชอบปลูกต้นไม้อะครับ
ช่วยลดโลกร้อนครับ
สอนพี่หน่อยได้ปะคะ
ได้ครับ
เห็นพี่อิงสนใจจะปลูกต้นไม้แบบนี้ น้องรอมฎอนก็ไม่ปฏิเสธที่จะสอนครับ และพอสอนพี่อิงปลูกต้นไม้นี่เอง วันนี้น้องรอมฎอนเลยคิดเรื่องดีๆขึ้นได้
เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆไปปลูกต้นไม้ที่โรงเรียนดีกว่าครับ
เขาก็เป็นคนที่ชอบต้นไม้พอสมควรนะฮะเท่าที่เวลาผมปลูกนี่เขาก็จะมาช่วยผม เนี่ยอย่างต้นไม้เนี่ยที่เห็นนี่ส่วนมากก็ผมปลูกทั้งนั้นนะแล้วเขาก็จะมาช่วยเขาก็ อยากจะทำในสิ่งที่เขาอยากทำก็อนุญาตทำเถอะ ถ้าทำแล้วไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำแล้วเป็นสิ่งที่ดีในภายภาคหน้าก็โอเคทำปลูกต้นไม้ก็เป็นสิ่งที่ดี ถึงมันจะเลอะหน่อยแต่เราก็ต้องเปิดใจให้กับเขาว่าโอเคไม่เป็นไรเลอะแล้วล้างได้ แต่ปลูกฝังให้เขารู้จักรักต้นไม้เป็นสิ่งสำคัญ
และตอนนี้นะคะอิงก็มาอยู่ที่โรงเรียนพิทยพัฒน์ศึกษาแล้วค่ะ เป็นโรงเรียนที่น้องรอมฎอนนะคะ ศึกษาอยู่ที่นี่นั่นเองค่ะ แต่โอ้โหโรงเรียนกว้างขนาดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าน้องรอมฎอนเนี่ยจะปลูกต้นไม้ไหวหรือเปล่า และจะมีเพื่อนๆมาร่วมภารกิจครั้งนี้หรือเปล่าเนี่ยอิงว่าเราต้องไปดูแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้กับน้องรอมฎอนแล้วล่ะค่ะ ในชื่อตอนที่ว่าปลูกต้นไม้ในใจหนูค่ะ
หลังจากคิดภารกิจที่ตั้งใจอยากจะทำแล้ว ก็ได้เวลาลงมือปฏิบัติครับ แต่ จะมีเพื่อนๆร่วมขบวนการกับน้องรอมฎอนในครั้งนี้สักกี่คนครับเนี่ยโอ้โห
ปลูกต้นไม้ ไปกันไปปลูกต้นไม้กัน เขาปลูกต้น มะเขือเหรอเขาปลูกต้นหอมเป็นแล้วจะปลูก
แล้ว ต้
ต้น
นหัวไชเท้า
ไม่ใช่เท้าก็ปลูกเป็นเหรอ
ไม่เป็น
อ้าว จะไหวไหมครับเนี่ยน้องรอมฎอน
ไปชวนเพื่อนก่อน
ให้เยอะๆกว่านี้ใช่ไหมล่ะ
ไปชวนเพื่อนปลูกต้นไม้ครับ
ท่าทางตอนนี้น้องรอมฎอนจะได้เพื่อนๆมาร่วมภารกิจการทำความดีในครั้งนี้เยอะแยะแล้ว และเมื่อคนเยอะก็ดูจะเริ่มมีปัญหาตามมาแล้วครับ
ปลูกต้นไม้ต้นอะไรดี
บูด ต้นมะเขือ ต้นพริก แต่เราไม่มีอะไรให้ปลูก
คนหนึ่งจะปลูกต้นมะเขือคนหนึ่งจะปลูกต้นพริก1 2 3 4 5 6 7 8
แล้วก็
9 10 11คน
11 คนอะไรออกไปอะไรเอาหมดเลยหายไปแล้ว
เอาหมดเลยคน
ชวนเพื่อนๆได้เยอะแล้วแต่อ้าวน้องรอมฎอนจะรีบไปไหนครับเนี่ย
ไปดูหลังโรงเรียน ว่าที่มันจะขุดได้ไหมครับ
อ๋อที่แท้ก็ไปดูสถานที่ที่จะปลูกต้นไม้นี่เอง แต่ สภาพแบบนี้จะปลูกได้เหรอครับ
เก็บแก้วไปปลูกต้นไม้ในแก้ว เก็บเอาไว้เป็นกระถางต้นไม้ใช้แทน แล้วก็เจาะรูตรงนี้
โอ้โห ใช้วิธีปลูกต้นไม้ในแก้วที่ใช้แล้ว แบบนี้จะปลูกตรงไหนก็ไม่มีปัญหา แถมเป็นการนำของที่ใช้แล้วมาใช้ซ้ำช่วยลดขยะอีกด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ได้แก้วมาแล้ว ต่อไปจะทำอะไรต่อครับ
ไปเอาเมล็ดพันธุ์ก่อนดีกว่า ไม่งั้นมันก็อยู่อย่างนี้มันก็ไม่รู้มี
เดี๋ยวเรื่องดินไว้ที่หลังอ่ะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องวุ่นวาย
ก่อนอื่นอะรู้ว่าต้องไปขอที่ชุมชนแต่บ้านไหนก่อน
เอ จะปลูกต้นไม้ในโรงเรียน แถมยังชักชวนเพื่อนๆ ไปขอเมล็ดพันธุ์นอกโรงเรียนด้วยเนี่ย ขออนุญาตคุณครูหรือยังครับน้องรอมฎอน
ครูวี
ว่าไงคะ
ครับ ไปเอาเมล็ดพันธุ์ที่อื่นได้ไหมครับ
อ๋อ แสดงว่ารอมฎอนจะขออนุญาตครูตอนเนี้ย จะพาเพื่อนๆออกไปขอเมล็ดพันธุ์ในชุมชนเหรอคะ
ครับ
อ่ะลองดู เดี๋ยวครูต้องไปด้วยดีกว่าเนาะก็รู้สึกทึ่งแล้วก็ดีใจในความคิดของเขาว่าเด็กในวัยเนี้ยแทนที่ถ้าถามเขาอยากจะทำอะไรต้องการทำอะไร น่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นสนุกสนานมากกว่า อยากจะไปเที่ยวที่ไหนที่ไม่เคยไป แต่เขาบอกว่าอยากจะปลูกต้นไม้เนี่ยแสดงว่า เบื้องหลังของเขาเนี่ยน่าจะมีอะไรที่ผูกพันกับสิ่งแวดล้อม น่าจะมีอะไรที่ผูกพันกับต้นไม้ทำให้เขาคิดอยากจะปลูก ต้นไม้ ปัญหาน่าจะเป็นยังไม่เข้าใจเรื่องการปลูก แต่ก็เดี๋ยวก็คงจะช่วยกันอธิบายช่วยกันช่วยเขาด้วยนะคะ
ดอกไม้เก็บไว้
หลังจากที่น้องรอมฎอนนะคะ ได้รับอนุญาตจากคุณครูให้ปลูกต้นไม้ในโรงเรียนได้ ตอนนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆนะคะ มาร่วมขบวนการภารกิจทำความดีกันอีกเพียบเลยค่ะ การเตรียมงานเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ พิงว่าเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เด็กๆกำลังถกเถียงกันอยู่ครับว่าจะออกไปขอเมล็ดพันธุ์ในชุมชนด้วยวิธีใด แต่ยังไม่ทันได้ข้อสรุปเลย เรื่องวุ่นๆก็เกิดขึ้นครับ
เหนื่อยจังทำก็พักสิ
พักวางตรงไหนแล้วมันไม่มีที่นั่งอ่ะ ไม่เอา
มีเยอะจะตายนั่งก็ไปรถดิ
ไป ก็ไปรถดิไปรถ
ไปรถแล้วก็กินข้าวบนรถ
แล้วจะเรียนมาว่าหนูอ่ะหนูจะขึ้นรถเขาก็มาว่าหนู
เอา เกิดอะไรขึ้นครับน้องรอมฎอน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้สงสัยงานนี้เพื่อนๆจะหยอกกันแรงไปหน่อย เลยทำให้เพื่อนอีกคนเสียใจ แล้วอย่างนี้จะได้เริ่มทำภารกิจไหมครับ โอ้โห
ขอโทษดีขอโทษ หนูก็ไม่ไปแล้ว
เมื่อรู้ตัวว่าทำผิดก็มาขอโทษ ส่วนคนที่ได้รับคำขอโทษก็รู้จักการให้อภัย น่าชมเชยจริงๆเลยนะครับ
แม้ว่าภารกิจการทำความดีในวันนี้นะคะจะต้องเจอกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆ มากมายเลย แต่น้องรอมฎอนค่ะ ก็ยังคงมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ อิงว่าค่ะ พวกเรามาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆกันดีกว่า พวกเขาจะได้มีแรงใจสู้กันต่อไปค่ะ
ทุกคนพร้อมไหม พร้อม ไปเดิน ไปเลย ไปเลย ตะลุยทุ่งนา
และแล้วก็ได้เวลาลงไปขอเมล็ดพันธุ์จากคนในชุมชนรอบๆโรงเรียนแล้วครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
สลาม
ผมอยากปลูกต้นไม้ครับ มีเมล็ดพันธุ์ไหมครับ
เอาละเดี๋ยว <coughs> ลุงอ้วจะเอาเมล็ดพันธุ์ให้นะ แล้วหนูจงไปปลูกให้เรียบร้อยแล้วสวยงามนะ
หนูบอกว่าผมจะเอาเมล็ดพืชไปปลูกต้นไม้ครับ แล้วหนูก็ถามว่า มีเมล็ดพืชไหมครับ แล้วพอเวลาเขาบอกว่ามีหนูก็บอกว่า ผมขอได้ไหมครับ เขาก็บอกว่าได้แล้วหนูก็บอกว่าขอบคุณครับ อัสสลามุอะลัยกุม มีเมล็ดพันธุ์ไหมครับ มีเมล็ดพันธุ์ไหมครับ ผมจะเอาไปปลูกต้นไม้ครับ
อ๋อ นี่ไม่มีเลยตอนนี้ตอนแรกจะมีฟักงาถ้ามีฟักนี่ก็
เพราะเป็นภารกิจที่เพิ่งถูกคิดขึ้น ชาวบ้านบางคน
โยนไปแล้วมันก็ต้องขึ้นกระถางมาฟัก
ไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าทำให้บางครั้งเด็กๆก็ต้องผิดหวังกันไปบ้าง
นี่ไม่รู้ว่าหนูจะใช้เอาไปปลูกต้นไม้มันจะได้เขียว
ไม่ได้เลยครับเขาไม่มี ไปบ้านต่อไป ผมจะเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกต้นไม้ครับ
ไปปลูกที่ไหนลูก
ที่โรงเรียนครับ
ที่โรงเรียน อันเนี้ยนะ เดี๋ยวก่อนลูกอย่าเพิ่ง อันเนี้ยนะมันเป็นเมล็ดโหระพา
แล้วปลูกในแก้วได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่หนูจะต้องเตรียมดินที่จะปลูกอะนะลูก เตรียมดินก่อน ใส่แก้ว ถ้าหนูจะเอาแก้วสักประมาณเท่าไหร่หนูก็ใส่ดินประมาณ
หนูใส่พอดี
ใส่ดินประมาณสัก2 ส่วน แล้วหนูถึงจะเมล็ดพันธุ์ลงไปเพาะไว้ หลังจากเพาะแล้วหนูถึงจะแยกเอาไปใส่ในแปลงที่หนูเตรียมไว้นะคะ ก็เด็กบางทียังจะไม่ค่อยทราบขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวแกก็เอาไปหว่านไว้เป็นก้อนๆกอๆอะไรแบบนี้ค่ะ คืออยากให้ หว่านลงไปแล้วอยากให้มันได้พืชผลขึ้นมาที่ดี ให้เขาได้ทำให้เขาได้ลงมือค่ะ ไม่จำเป็นว่าเขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้น คือมันอยู่ที่ว่าเขาตั้งใจแค่ไหน
หลังจากพบว่ารวมกลุ่มกันแล้วค่อนข้างเสียเวลาไปมาก ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มแบ่งกลุ่มแยกย้ายกันไปขอเมล็ดพันธุ์แต่ละบ้านแล้วครับ การทำงานจะได้รวดเร็วขึ้น
ว่าไงคะจะถามอะไร
หนูจะ เอาเมล็ด
จะปลูก ต้นไม้ นะคะ ปลูกดอกไม้อ๋อจะมาขอพันธุ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดอกไม้อย่างนี้ชอบไหมคะ
ชอบ
อย่าเพิ่งแย่งกันลูกอย่าเพิ่งแย่งกันแบ่งกันดู แล้วเดี๋ยวหนูก็เอาไปแบ่งกันกันแล้วกันนะ
ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มีเมล็ดพันธุ์ไหมครับ
มี เดี๋ยวก่อนดูก่อน จะเอาไปทำอะไร
เอาไปปลูกต้นไม้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาดูก่อน เอาไหม
ขอบคุณครับ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วหนูได้ดอกไม้
วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ แต่น้องๆทุกๆคนเนี่ยก็ยังไม่เลิกล้มความพยายามค่ะ ความปั่นป่วนจากการขอเมล็ดพันธุ์ครั้งนี้จะจบลงยังไง ต้องไปติดตามกันต่อค่ะ
มีเมล็ดพืชไหมครับ ผมจะเอาไปปลูกต้นไม้ครับ
ใครอะไรอ่ะ
มีไหมครับ แค่มีไหมครับ
แชร์ไม่มีเมล็ดพันธุ์ให้เด็กๆครับ แต่เห็นความตั้งใจของเด็กๆ จึงให้กล้าไม้มาแทนใจดีจังเลยครับ
พี่ก็ไม่ได้เอา
สบายจริงๆ มีลูกศิษย์เป็นหมอนวด
โอ้โห ได้เมล็ดพันธุ์มาเยอะแยะเลย มีอะไรบ้างครับเนี่ยน้องรอมฎอน
ได้บานไม่รู้เลยแล้วก็ได้อะไรอะเดซี่เนี่ย แล้วก็เป็นผักด้วยแครอทด้วยหัวละพาด้วยก็ ไม่รู้มันจำไม่ได้แล้วจำได้แค่นี้แหละค่ะ
แล้วตอนนี้เด็กๆ ก็มานั่งรวบรวมผลงานของตัวเองกันครับ มาดูกันครับว่าได้อะไรมาบ้าง
เขาบอกว่าให้เอาดินมาใส่ถึงขนาดนี้ แล้วก็เอาอันเนี้ยปักลงไปแล้วก็รดน้ำเดี๋ยวมันก็จะโต รู้สึกตื่นเต้นครับ อยากจะเห็นครับ ว่ามันจะออกสวยงามแค่ไหนครับ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะ ตอนแรกๆก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะไปขอกันในลักษณะไหน แต่ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่เด็กเรากล้า แล้วก็เข้ากับผู้ใหญ่ได้ ดูเขาก็สนุกสนานกับกิจกรรมที่เขาออกไปทำกันนะคะ ทำกันนะคะ
เอาดินมาใส่ถึงขนาดนี้
กระถางมีแล้ว
แล้วก็เอาไปใส่ที่อื่นได้ไหม
เมล็ดพันธุ์ก็ได้มาแล้ว ภารกิจดูเหมือนจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง แต่อยู่ๆเรื่องวุ่นๆก็เกิดขึ้นอีกจนได้โอ้โห
พูดจริงฮาน่าถือทอง ซองดอกไม้อยู่แล้วสลินดาก็ไปแย่งแล้วก็เอาไปให้สุภกิจแล้วสุภกิจก็ทิ้ง นั่นที่ฮาน่าถือว่าเป็นของสุภกิจแล้วเขาก็เอาไป แล้วสุภกิจว่า สุภกิจก็หานานว่าซองหายไปไหนอยู่ที่ฮาน่า หนูก็เลยเอาไปให้สุภกิจสลินดาไปเกี่ยวด้วยกับ
โอ้โห งานนี้ถ้าจะยุ่ง ไม่รู้ใครผิดใครถูก